เอาละค่ะ
กลับมาแล้ว
กลับมาในเบรกที่2ของรายการเราแล้วนะคะ
ฮะ
ตอนนี้อาจารย์ปรีชามานั่งอยู่ข้างเราเรียบร้อยแล
ค้รับผมสวัสดี
ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับอยู่ดีก็มีชายหนุ่มหน้าตาดีมานั่งอยู่ระหว่างเราสองคน
ใช่แล้วค่ะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า
นะฮะ เราเคยคุยกันเมื่อ2
ต่างๆนานา
อาทิตย์ก่อนเรื่อง LCD นะครับก็มีประเด็นมากมายที่เรายังคุยกันไม่จบเลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็อยากจะให้อาจารย์ย้ำกับท่านผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งไอ้ตรงพลาสมากับ
ได้
LCD เนี่ยตกลงแล้วมันต่างกันยังไงครับ
ใช่ค่ะย้ำให้พี่เบียร์ฟังด้วย
ได้ทุกวันอังคารเราจะมาเจอกันในเรื่องของเทคโนโลยีของเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว
นะฮะ ครับ
นะครับนะซึ่งวันอังคารเนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องของอะไรนะพี่เบียร์นะ ทีวี LCD
ครับ
ทีวีจอแบน VCD DVD และมินิคอมโปด้วย
ครับผมก็อยากรู้
วันนี้พี่เบียร์ชงประเด็นขึ้นมาว่า สับสนมากในเรื่องของพลาสมากับ LCD
ผมนี่แหละตัวผมนี่แหละสับสนณวันนี้ยังสับสนอยู่เลย
นะครับ
หนูก็งงเหมือนกันนะ
ฮะ
พลาสมากับ LCD เราจะสรุปกันง่ายๆเลยนะครับนะพลาสมาเนี่ยหลักการทำงานของเขาเขาจะใช้ผลึกของหน้าจอในเปล่งแสงออกมาเลย นะครับนะจะให้ความสว่างค่อนข้างสูงแต่ราคาจะแพงนี่คือย้ำเลยนะครับนะ
ครับ
ส่วน LCD จะอาศัยการใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์หลอด backlight เป็นหลอดไฟนะครับ
Liquid
liquid นะครับ
Crystal Display ที่จำได้
เปล่งแสงผ่านตัวไอ้หน้าตัว liquid นะครับให้ออกมานี่คือ
ครับ
LCD
อืม
แต่ทีนี้ว่าไอ้เจ้า LCD เนี่ยในปัจจุบันนี้มีการพัฒนาเร็วมากสูงมากสูงจน พลาสมาขายไม่ค่อยได้
อ๋
อ๋อ
ขายไม่ค่อยได้นั่นเอง
อเราก็เลยได้ยินคำว่า LCD มาแทนพลาสมาณปัจจุบัน
นะครับ วันนั้นได้คุยกันบอกว่าชวนกันไปซื้อทีวีส่วนใหญ่ก็บอกว่าไปซื้อทีวี
ฮะ
LCD กันเถอะนะจะเวลาไปแล้วก็ไปเจอพลาสมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามีข่าวพี่เบียร์
ใช่ เออ
นะครับข่าววันนี้จะมาคุยในเรื่องของ
ฮะ
ค่ายของ Panasonic
ทำไมฮะเขามีเทคโนโลยีอะไรตอนนี้ครับออกมาใหม่
นะครับนะที่กรุงโตเกียวใช่นะครับนะ มีเรื่องราวว่านะครับนะขอนี่ครับนะพาไปดูนะครับในข่าวหนังสือพิมพ์นะครับนะมีการนำเสนอเกี่ยวกับ
เดี๋ยวเรามีภาพนะฮะ
ทาง Panasonic นะครับได้ร่วมกับบอลยูโร 2008 นะครับนะ
ค่ะเรามีภาพข่าวขึ้นให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับนะในเรื่องของยูโร
ฮะ
2008 นะครับนะมีการแจกในเรื่องของ LCD
ครับ
นะครับนะถึงประมาณ 3 ล้านบาท นะครับซึ่งตรงนี้มันมีความเกี่ยวข้องยังไงมันมีที่มาที่ไปยังไง
ครับ
นะครับเลยหยิบประเด็นเทคโนโลยีมาฝากกับเพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหมดนะครับนะว่า
นึกว่าอาจารย์จะชวนทายผลฟุตบอลฮะ
<laughs> นะครับนะ
ตอนนี้เหลือ4ทีมนะครับอาจารย์เอาทีมไหนดีครับ
เมื่อสี่ทีมนะครับนะผมว่า รัสเซียก็ดีนะ
เอารัสเซียก็ดีครับ
ขับเยอรมันนี่ผมว่าน่าจะทะลุเข้ารอบ
โอ้ โหนี่ไม่ขัดผมเลยนะเนี่ย
สเปนก็ไม่น่ามองข้ามเลยมาแจ๋วมากเข้าต่อของเรานะครับนะ
สเปนก็ดีฮะสเปนก็ดี ครับก็ต่อครับแซวเล่นครับ
ฉะนั้นนะครับนะในเทคโนโลยีของ LCD นะครับเราจะมีบทบาทของพลาสมามาสูงขึ้นตรงไหนนะครับตอนนี้มีนิตยสารของ
ครับ ฮะ
GM
ครับครับ
2000 นะครับนะของคุณ บรรณาธิการเป็นคุณธานีโมสง่านะครับนะได้รับการเชื้อเชิญนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับนะได้รับการเชื้อเชิญจาก Panasonic โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
อืม
เดินทางไปดีโรงงานของการผลิตพลาสมาเลย
ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับนะซึ่งทาง Panasonic มีการตั้งเป้าขึ้นมา
อืม
บอกว่าจะผลิตพลาสมามาแข่งกับ LCD อีกแล้ว
ดึงกลับมาใหม่พัฒนาใหม่ฮะ
ดึงกลับมาใหม่พัฒนาขึ้นมาใหม่
เออ
ฉะนั้น LCD ของทาง Panasonic ที่มีการค่อนข้างที่จะว่าโปรโมทเอาไว้จะผลิตให้ถึงล้านเครื่องต่อเดือน โดยเน้นที่ตัวกระจกพลาสมานะคือจอของเขาเฉยๆ
อืม
เดี๋ยวนะคะคือเขาผลิตล้านเครื่องต่อเดือนโดยที่เขาดู
ครับ ครับ
demand supply ของตลาดด้วยหรือเปล่า
นี่เขาเล็งไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อคือเขาคิดเอาไว้แล้วว่าความต้องการของตลาดน่าจะเพียงพอต่อการผลิต1
ใช่
ล้านเครื่องต่อเดือนเหรอคะ
ใช่ใช่
และยิปถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยจะได้อะไรจาก
ครับ นี่แหละคือตรง
สิ่งที่เขาทำนี้บ้างครับ
โอ้
นี้ก็คือว่าประเด็นมันจะเข้ามานะครับนะในส่วนของเทคโนโลยีของ LCD ที่เราเห็นเนี่ยในส่วนของ Panasonic เนี่ย
อ่ะ
เขาบอกว่าโรงงานที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยครับนะที่กรุง ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนี่นะครับนะจะมีการเพิ่มขึ้นอีกถึง3โรง
อ่ะ ครับ
โอ้โห
โอ้
โดยเชิญของเอเชียเอาเฉพาะเอเชียก็พอนะเพราะว่าเขาจะไปทั่วโลกเลยนะครับนะเอเชียเดี๋ยวเข้าไปดูงาน
ค่ะ
ครับ
นะครับเทคโนโลยีของพลาสมาเนี่ยเขาจะมีการผลิตให้มันบางเป็นพิเศษ
อ่ะ
ให้มันแรงเป็นพิเศษ
อ๋อ
นะครับนะซึ่งการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะใช้แขนกลทั้งหมดใช้เครื่องจักรทั้งหมดนะ
เนี่ยฮะเรามีภาพให้ชมอยู่ตรงนี้นะฮะ
ขนาดมีเครื่องจักรให้ดูนะครับนะที่เห็นในขณะนี้นะครับ
อืมแต่ถ้า
ยังใช้ผู้คนถึง800คน
โอ้แสดงว่ากำลัง
อู้แต่ก็
ครับ
การผลิตมโหฬารนะฮะ
ใช่ไม่กำลังจะบอกว่าผลิตพวกของอย่างเงี้ยใช้คนไม่ได้หรอกเนาะ
ครับ
เพราะยังไงก็ต้องใช้เครื่องมือแล้วค่อยใช้คนเนี่ยคุมเครื่องมือ
ครับ นี่คือสายพานลำเลียงในเรื่องของกระจกพลาสมาเท่านั้นเอง
อ่าใช่
ค่ะ
นะครับนี่เฉพาะสายพานลำเลียงนะครับนะเราก็นี่คือห้องนี่คือต้องขอขอบคุณนะครับภาพจาก
ฮะ
GM
ครับ
2000 นี่คือห้องที่ทำการสร้างของกระจกพลาสมา
อืม ค่ะ
ซึ่งโอกาสที่คนในเมืองไทยโอกาสจะเห็นน้อยมากภาพนี้ก็ได้คำเฟื้อมาจาก
อืม
GM 2000 ซึ่งมาจากญี่ปุ่นโดยตรง
ครับผม
สังเกตห้องจะเป็นสีเหลือง ใส่ชุดทุกอย่างเรียบร้อย
เพราะ
ทำไมฮะอาจารย์
เลย ลำที่ขณะที่เขาประกอบพลาสมาเนี่ยลำแสง UV เนี่ยจะเกิดอันตรายคือจะทำให้ระบบพลาสมาเนี่ยเกิดการเสียหายได้
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นภายในจะต้องมีการติดกระจกป้องกันระบบแสง UV
อืมแล้วอย่างนี้คือส่งผลกับเราด้วยใช่ไหมคะแสงยูวูยูวู
นะครับ แน่นอน โอ้
ยูมี
ยูวู
แสงยู
ยูวูเป็นแสงรังสีใหม่
ใช่
จ้ะ
น่ากลัวกว่ายูวีค่ะ
นะ
ใช่
คนพูด
แต่หนูว่า
นะครับ
ก็น่ากลัวนะตอนนี้
ใช่
หนูน่ากลัวที่สุดแล้วล่ะค่ะไม่มีอะไรน่ากลัวกับหนูแล้วนะคะ
ฉะนั้นนะครับนะตัวนี้ก็จะสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้นี่คือเทคโนโลยีที่กรุงโอซาก้านะครับที่เขาให้ดูเทคโนโลยีเลย น้องนุ่นเคยเห็นทีวีที่สูงกว่าคนขนาดนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
นะครับนะ
ปกติก็มันก็จะเป็นพวกหนังกลางโปงกลางแปลงไปเลยอย่างเงี้ยแต่
อ่ะ
นะครับนะ
นี่คือเป็นจอ LCD ก็คือจอทีวี
ครับ ครับจอทีวี LCD นะครับนะแล้วก็เขาสามารถสร้างได้ทั้งพลาสมาและก็ LCD เลยนะครับ
อืม
ด้านซ้ายมือสุดนี่จะเป็น103นิ้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้โตที่สุดที่โชว์ที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือ150
103 นิ้ว ครับ
นิ้ว
อย่างนี้คือใหญ่เท่ากับบ้านเลยนะ
โอ้ย นั่นสินี่ต้องสร้างบ้านใส่ทีวีเลยนะ
เทียบกับคน
เออ
ครับ
อาจารย์คะแล้วราคาเท่าไหร่อะคะหนูอยากรู้จังเลย
นะครับ โอ้โห นี่แค่
ไม่แพงโอ้โหอย่างเงี้ยต้องไม่แพงแน่นอน
ไม่แพงนิดเดียวเองนะครับนะนิด
ฮะ
ไม่แพงอันนิดเดียวที่เหลือแพงมากนั่นเองเนี่ย
เดียว ใช่ใช่
เท่าไหร่คะ
นี่คือไม่ทราบตัวนี้เขายังไม่เปิดเผย
อ๋อแต่หนูว่าน่าจะเป็นล้านนะ
ยังมาไม่ถึงบ้านเราเนอะ
ใช่ใช่ทีนี้
แต่นี่เป็นราคาในตลาดใช่ไหมฮะที่อาจารย์มาฝาก
นี่เลยนี่คือราคาในตลาด ของบ้านเราเลยเรามาดูกันนิดนึงเอาละอยากจะได้ทีวีพลาสมาแล้วก็ LCD แล้วล่ะนะครับเรามาดูวันนี้ผมหยิบมา2ค่ายให้ดู
ค่ะ
ครับ
ก็คือค่ายของโซนี่กับซัมซุง
ฮะ
มากันนิดนึงนะครับ 24,900 นะไม่ต้องเอานิ้วสแกนครับตัวนี้ใช้บัตรรูดก็พอครับอีออนผ่อน
อืม
0%
เออ
อ๋อ นะ
นะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้นิ้วเลยปุ๊กโกะเมื่อกี้บอกใช้นิ้วก็หักบัญชีเลย
ครับ
อืม
นะครับอันนี้มีจดหมายมาทวงถึงบ้านเลยนะ
อันนี้หักไม่ถึงค่ะคือเงินมีอยู่ 2,400 แต่ต้องรูด 24,000
ครับ ใช่
ก็ไม่ต้องสแกนนิ้วนะคะรูดบัตรเลย
นะครับ ไม่ต้องสแกนนิ้วเลยนะครับนะฉะนั้นตัวต่อไปจะเป็น 39,000 แล้วก็ 64,000 ราคาไล่ตามขนาดขึ้นมา
อันนี้ก็ราคาไล่ตามขนาดใช่ไหม 32 นิ้ว37นิ้ว46นิ้วก็ไล่กันไป
ใช่แต่ว่าตัวที่พวกเราดูนะครับก็คือในเรื่องของความละเอียด
ฮะ
1366x768 พิกเซลเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นHD Ready HD นั้นไม่ใช่ Full HD นะเรื่องว่าผมมากล่าว ในรายการเนี่ยบ่อยครั้งในเรื่องของ HD กับ Full HD
ฮะ
อืม
นะครับนะส่วนของ Samsung ลองดู Samsung นิดนึงนะครับเราดูบรรทัดล่าง
ครับ
ราคาจะเห็นว่าเริ่มต้น 24,000 เท่ากัน แล้วก็ 39,000 เสร็จเรียบร้อยแล้วพอมาชุดตัวใหญ่ปั๊บเหลือ
ราคาเท่ากัน
49,000
ถูกกว่า
นะครับนะต่างนิ้วกันเท่าไหร่ครับ6นิ้ว
ครับ 40 นิ้วกับ 46นิ้ว
มุมวัดมุมทะแยง ใช่ฉะนั้นนะครับนะจำไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเองนะครับนะที่อยากจะซื้อทีวี LCD เตรียมเงินไปไม่ต้องมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ประมาณ 30,000 เท่านั้นเองก็พอ
ถ้าอยากมีอยากดูเทคโนโลยีที่เป็น LCD นะครับ
นะครับนะถ้าอยากมีนะครับนะ จะครับผมฉะนั้นนะครับนะฝากท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทีวี
ค่ะ
LCD ทีวีจอในเรื่องของจอแบนที่มีอยู่
ครับ
VCD DVD มินิคอมโป
ครับ
มีปัญหาการใช้งานมีปัญหาทางด้านเทคนิคด้วยนะในด้านงานซ่อมโทรมาที่
025965093 ค่ะ
น้องนุ่นทำงานเก่งมากเลย
เนี่ยอาจารย์พร้อมตอบมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะอาจารย์จะมาตอบคำถามกับเราทุกๆคำตอบอย่างแน่นอน
นะครับ ใช่
ครับ
ใช่ไหม
แล้วครับ
ผม
แล้วเดี๋ยวรวมไปถึงเราจะคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องจอทีวีกันต่อ
ใช่ใช่
ในช่วงต่อไปเรายังมีภาพบรรยากาศเห็นอาจารย์เพิ่งมีงานอบรมไป
ถูกต้องเลยนะ
นี่อยากไป
เดี๋ยวนะ
ครับนะ
ดูจังเลยว่าคนเยอะไหม
เดี๋ยวอาจารย์มาอบรมว่า
นะครับนะถ้าเกิดว่าเพื่อนที่อยู่ในสถานการณ์การอบรมวันนั้นนะครับเรา
เป็นยังไง
ค่ะ
มีจาน DTV ไปขายด้วย
ครับอ่านไปก่อนนะก่อนเดี๋ยวเล่าช่วงหน้าตอนนี้เบรกพักแป๊บนึง
นะครับนะ
อั้นไว้ก่อนค่ะ
ครับผม
นะอ่านไว้ก่อน
จะอู้จะอี้จะอั้นนะจ๊ะไปเบรกกันสัก
ครับ
นะฮะ
ครู่นะเจ้า
ครับช่วงหน้าเจอกันครับ
ก็
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวข้างในเขาบอกให้รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะก็
อ๋อ ครับ
เกินหัวข้อมันเป็นอบรมเรื่องอะไรครับอาจารย์
ครับ เอาเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการเฟิร์มแวร์ทีวีรุ่นใหม่
ใช่ที่อาจารย์เคยนำมาบอกเราว่าจะมีการจัดอบรมไหมคะอ๋
ใช่ ใช่ใช่
เมื่อช่วงกลาง
อ
ใช่ที่อ้อมน้อยที่อ้อมน้อยเพชรเกษม
เดือน อ้อมน้อย
คนเข้าร่วมอบรมกี่คนคะ
87วันนั้นประมาณ400คน
400 คนเดี๋ยวกลับมาได้ดูบรรยากาศกันแน่นอน
400 คน ใช่ครับผมตอนนี้ไปพักแป๊บนึงก่อนครับ
แป๊บเดียวค่
ครับ
ครับ
ะ